ประวัติ นางศิรกาญจน์ จงสิริวัฒน์ เกิดเมื่อวันที่ 11 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2525 ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 45/2 หมู่ 3 บ้านศรีบุญยืน ตำบลเหมืองง่า อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ด้านการศึกษา ปีพุทธศักราช 2536 เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนมงคลวิทยา อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ปีพุทธศักราช 2542 เรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนส่วนบุญโญปถัมภ์ อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ปีพุทธศักราช 2546 จบระดับการศึกษาครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาการศึกษา โปรแกรมวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป จากสถาบันราชภัฏเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ณ เวลานั้น ปีพุทธศักราช 2552 จบระดับการศึกษาปริญญาการศึกษามหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก เริ่มรับราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย ในวันที่ 1 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2548 ณ โรงเรียนบ้านม่วงป๊อก อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชียงใหม่เขต 3 ณ เวลานั้น วันที่ 7 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2551 ได้รับตามคำสั่งย้ายมาดำรงตำแหน่งครู คศ1 โรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยวงศาอุปถัมภ์ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 2 วันที่ 1 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2555 ได้รับคำสั่งเลื่อนอันดับครู คศ2 วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยวงศาอุปถัมภ์ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน วันที่ 27 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2558 ได้รับคำสั่งเลื่อนอันดับครู คศ3 วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยวงศาอุปถัมภ์ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน วันที่ 30 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2561 ได้รับตามคำสั่งย้ายมาดำรงตำแหน่งครู คศ3 วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองช้างคืน อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 1 วันที่ 2 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ได้บรรจุตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะรองผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเวียงเจดีย์วิทยา อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 35 ณ เวลานั้น วันที่ 31 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2566 ได้รับคำสั่งย้ายมาดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการพิเศษ โรงเรียนส่วนบุญโญปถัมภ์ อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปาง ลำพูน ผลการปฏิบัติงานในสถานศึกษาที่ผ่านมา วันที่ 25 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ได้รับเกียรติบัตรรางวัล รองผู้อำนวยการมัธยมศึกษาจังหวัดลำพูนดีศรีหริภุญชัย ประเภทผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2563 จากสมาคมโรงเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดลำพูน วันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ได้รับเกียรติบัตรเป็นผู้สนับสนุนระบบการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพที่มีประสิทธิภาพ จนได้รับรางวัล IQA Awards ระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ ประจำปีการศึกษา 2563 วันที่ 3 กันยายน พุทธศักราช 2564 ได้รับเกียรติบัตรเป็นวิทยากรการประชุมตามโครงการพัฒนาขับเคลื่อนงานติดตามเฝ้าระวังภัย และการให้ข้อมูลข่าวสารของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปาง ลำพูน ผ่านระบบ Zoom Cloud Meetings วันที่ 17 กันยายน พุทธศักราช 2564 ได้รับเกียรติบัตรรางวัล ระดับยอดเยี่ยม รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดผลการดำเนินงานที่เป็นเลิศ Best Practice สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามโครงการขับเคลื่อนแกนนำสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุข จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปาง ลำพูน วันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2565 ได้รับเกียรติบัตรรางวัลรองผู้อำนวยการสถานศึกษาที่มีผลงานดีเด่น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปาง ลำพูน วันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ คัดเลือกเป็นผู้นำการบริหารจัดการสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2564 ในโอกาสครบรอบ 29 ปี สมาคมรองผู้อำนวยการสถานศึกษา การศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย วันที่ 20 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ได้รับคัดเลือกผู้บริหารที่ผ่านการพิจารณาได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพท. ระดับประเทศ ประจำปีพุทธศักราช 2564 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ได้รับเกียรติบัตรรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภท นวัตกรรมด้านการบริหาร ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพท. จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปาง ลำพูน วันที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ได้รับเกียรติบัตรรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภท ผู้บริหารสถานศึกษาระดับดีเยี่ยม ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพท. จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปาง ลำพูน วันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2566 ได้รับเกียรติบัตรรางวัล ครูดีศรีเมืองลี้ ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา เนื่องในงานวันครู ประจำปี 2566 จากสมาคมผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอลี้ วันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2566 ได้รับเกียรติบัตรเป็นคณะกรรมการการดำเนินงาน งานประกันคุณภาพของสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัล IQA Awards ระดับยอดเยี่ยม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา 2564 ข้อคิดในการทำงาน ความสำเร็จเริ่มต้นจากการตัดสินใจลงมือทำ